สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในอ่าเช้าของมื้อวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะอ่าแนวทางเช้านี้ของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกแล้วรวย channel คุณเรื่องมันหลักคนตลาดแฟนคลับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่กราบนมัสการปู่ค่ะ
เอาแนวทางเถอะ
มาถามแนวทางค่ะปู่
มือมือสุดท้ายมือออกแล้ว
ค่ะ
มือนี้วันอาทิตย์เนาะ
ค่ะปู่
วันอาทิตย์ครูจันทรเราก็มาก็ฝันอยู่
ค่ะ
อืมแต่ว่าผมเศร้าโยมโทรมาแล้วบ่ได้รับภาพบิณฑบาตเด้อ
เออว่าอยู่แล้วค่ะปู่ขอโทษนะคะปู่
เออก็เลยเห็นแต่ดับไปเลยแล้วสิจกแหละดับไปว่าสิบิณฑบาตเยอะเดี๋ยวที่ว่าสิล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแนวทางก็ความฝันเนี่ย
ค่ะปู่
อืมฝันว่าแม่งั้นน่ะบ่ได้เขาปั๊บเลย
ค่ะ
หมาหมาเขากับหมาบอกว่าแม่คือตาศาลาเด้
ค่ะ
มาเก็บมาแต่หนองบ้านพ่อใหญ่เอามาให้แต่อยู่บ้านตรงย่าง
ค่ะ
แต่อันนี้หน่อย
ค่ะ
เก็บรถเลยแหละก็ฝันว่าผู้จัดท่อนขับรถบัสนะ
โอ้ขับรถบัส
เออ
ค่ะ
ขับรถบัสไปบ้านเด็กน้อยนักเรียนไหม
ค่ะ
ไปทัศนะจอดเอียงเขาเนี่ย
ค่ะ
เที่ยวไปยังไงสิละ
ค่ะ
รถบัสหกล้อรถบัสหกล้อ
ค่ะ ค่ะปู่
ขับไปขับไปก็ขับไปก็มันอยู่ในป่ายมันตัวขั้นสีแดงคนนี้
ค่ะ
ในความฝันขั้นสีแดงใจว่าไอ้คนนี้ปรากฏว่าได้ขึ้นน้ำเพิ่นวนขึ้นไปน้ำเลย
โอ้ปู่ก็ได้ขึ้นนำไปไปนำติคะ
เออขึ้นน้ำเพิ่นไปคือกัน
ค่ะ
ไปที่ว่าพอจะไปขึ้นน้ำเพิ่นเด็กน้อยนักเรียนก็หลายคู่ก็หลายกันละ
ค่ะ
เที่ยวเที่ยวไปเที่ยวตั้งแต่จำไม่ได้มึงมึงไปเที่ยวแต่ว่าข้อที่ขึ้นนี่เบื้องปลายมันเนี่ย
ค่ะ
พอจะขึ้นไปเบื้องปลายบัดนี้ลืมบัดนี้ <laughs> ลืมลืมป้ายมันแหมอยู่ในในความจำลืมมันได้ถามผู้จำท่อน
ค่ะ
เลขตัวไหนเลยเมื่อนี่เอาเบิ่งป้ายแล้วแม่นติว่าโอ้ยเบิ่งแล้วลืมมันดอก
ค่ะ
เราเลยบอกเราเลยบอกว่าศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่ค่ะปู่
อยู่ในอันอันทะเบียนมันแหมแต่ตัวที่สามเราตัวตัวที่สี่เราบอกว่าสามตัว
ค่ะ โอ้ ค่ะปู่
ศูนย์เก้าสี่ระวังสิล่ะ
ค่ะ
เราเราบอกว่าศูนย์เก้าสี่แต่ว่าเรียกกันวันนี้แล้วเราก็บอกอีกล่างไหม
ค่ะ
เราบอกอีกอยู่เรามีผู้เฒ่าผู้เฒ่าไปนำ
ค่ะ
ผู้เฒ่าไปนำผู้เฒ่าไปผู้เฒ่าไปขึ้นไปนำละ
ค่ะ
เก้าคน
ค่ะ
ผู้เฒ่าเก้าคนตุ้มผู้เฒ่า
ค่ะ
ตำรวจน้ำหลานคู่ก็คู่ก็ไปนำหกคนทั้งเล่า
ค่ะ
เรียกว่าหกเก้านำนะ
หกเก้าค่ะปู่
อืมหกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าสี่แล้วก็หกเก้า
ค่ะ ค่ะปู่
ศูนย์เก้าสี่หกเก้านี่เรียกกันเรียกกันปูนปูนหารได้ป่ะ
ปู่ขุนหารติค่ะปู่
เออไอ้ปูไปนั่งปูไปเห็นแล้ว
ค่ะ
นุ่มแต่ว่าโทษไปหานุ่มอาบนุ่มอาบนุ่มอาบบ่ก็ให้ตัวเดียวคือเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าติค่ะปู่
อืมกับเจ็ดหกก็ได้ครับมันมันมันขันมันขันมันอวยหัวลง
ค่ะปู่
เออให้ตัวเดียวเลย
โอ้อันนี้ปู่ไปนั่งอยู่ภูมิปู่ปู่ขุนหารมาติค่ะปู่
ว้ายเป็นนางมาแล้วเด้นางมาแล้วไปแล้วเห็นแล้วไปเห็นแล้วไกลเติบอยู่คนทั้งอำเภอบ้าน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 ยังดอนขามยังบุทั้ง
ค่ะ เออ ค่ะปู่ค่ะ
อำเภอจังหารอำเภอยังบุ
ค่ะ
นั่นแหละไปมาแล้วเด้
ค่ะ
ในตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
ค่ะปู่
อืมแต่ว่าจุดธูปได้สิบสี่ตัวเดียว ล่างก็เลยบุ
ค่ะปู่ ค่ะ
จุดธูปไหม
อืมจ้าปู่
อธิษฐานเอาอธิษฐานน้ำบนน่ะมันจะจับมามันจุดได้สิบสี่ตัวเดียว
ค่ะ
อืมปู่ขุนหารปุ่นเด้ดังเด้เล่าดังขนาดได้ปู่ขุนหาร
ค่ะปู่
คนถือเป็นล้านก็มีเนาะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งก็มีเนาะ
ค่ะปู่
แต่พระเจ้าบอกเราว่า
โอ้ยให้มันออกสิบสี่เลยเด้อเขาหน่อยเขาหน่อยซื้อลอตเตอรี่สองใบดิค่ะปู่สิบสี่ฝันเห็นทะเบียนรถเจ้าของ
เออนั่นน่ะสิบสี่แต่ว่าเลขประจำวันปูนี่มันบอกวันอาทิตย์เดือนบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะปู่ค่ะ
มันก็มีวันอาทิตย์มันมีเออมันมีตัวเดียวล่ะมันมีหนึ่งหนึ่งแปดห้าแล้วก็สองแล้วก็เก้าหกสามเนี่ย
อ่าตัวตัวเด่นตัวใดนะคะปู่คะอันนี้จับคู่เฮาตัวใดนะคะปู่คะ
กันจับคู่นี่ปูมักนี่เนาะมันสัญจรนี่ปูมักมักนี่คือจุดนี่จุดอันคู่นึงอะเก้าหกสาม
เก้าหกสามค่ะปู่
อืมกันยันสีทิศเก้าหกสามคู่สองนี่ปูกับมักสองหกเก้าเนี่ยสองเก้าหกน่ะ
สองเก้าหกสวัสดีค่ะปู่
อืมมันอยู่ในนี่แหละ
ค่ะ
กันล่างกับกันล่างกับหนึ่งเก้า
ค่ะ
อืมหนึ่งเก้า
ค่ะ
แล้วก็ขันมันขันมันขันมันมาจังแบบนี่ก็หกขาไปสิละ
ค่ะปู่
อืมยันสีทิศปูนะ
ค่ะ
ยันสีทิศนะเราขี่รถแดงจริงกึ้งนะพวกนี้ก็จะต้อน
ค่ะ
ใกล้จบไป
พอดีเวลานะคะปู่คะให้พรได้เลยค่ะ
ให้พ่อเลยเนาะ
จ้าปู่
เออให้พ่อเนี่ยพี เอฟ ซีเด้อส่งส่งวันมันเด้อมือนี้มือเด็กออกเด้อเนี่ยนะปึกผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเบิ่งแล้วด้วยเสียหกน้อย channel นี่ละสิโผล่ขึ้นเลยล่ะผู้ใดนั่นก็โทรมาถาม
ค่ะ
คนโทรมาถามใหญ่ได้ถามว่าเท่าน่ะว่าได้ได้เบอร์โทรนำเบิ่งแล้วรวยเลย
ค่ะ เมื่อวานเมื่อก่อนเพิ่นก็โทรมาขอเลยอะค่ะปู่เบอร์โทร
เออนั่นล่ะโทรมาอยู่
ค่ะ
เออซุ่มกรุงเทพก็โทรมาหลายอยู่
ค่ะ
ชลบุรีก็โทรมาก็เลยบอกตัวนี้ละ
ค่ะ
อืมบอกตัวนี้บอกศูนย์เก้าสี่นี่ละผู้จันทอน
ค่ะปู่
อยู่รถเล่าไหม
ค่ะ
รถเด็กยิ่งครึ่งสีแดงเนาะ
ค่ะปู่
รถหกล้อว่าสั่น
อืม ค่ะปู่
บ่พอได้ถึงสิบล้อเนี่ย
ค่ะ
รถหกล้อไป
ค่ะ
ข้างหลังก็ดีสุดก็ดีสี่ล้อข้างหน้าก็ดีสองล้อเนาะ
ค่ะปู่
มันได้เป็นหกล้อ
<laughs>
เออล้อมันมุ่นอีกจังได๋มันมันจังได๋ก็บ่ฮู้นำดอกว่า
ค่ะปู่
เออแต่ว่าปูมักอยู่นี่ มันบอกสัญจรนี่ บางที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 มันนี่มีแต่เก่าเด้
ค่ะปู่
เก่าเด่นมาคักเด้
ค่ะ
เออสัญจร กูเอ่ออันนี้ล่ะปู่ขุนหารเนี่ย เราก็ว่าเขาเขาฝันอีกเด้กูปู่ขุนหารน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้แล้วว่าซั่นละวานน่ะ มันถือก็ถือมันถือเราเด้ว่าซั่น
ค่ะ
ก็สิตัวเอ้ยเจ็ดเก้าตัวเนาะมันเคยออกอยู่ไหม
อืม ค่ะปู่
อืม ละพิจารณาเบิ่งล่ะแฟนครับ ของเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
เจ้ารวย channel น่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เอฟ ซี ถึกๆลูกส่งมันมาให้ ร่ำให้รวยมีเงินมีทองแล้วก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขบ่มีโรคมีภัย
ค่ะ
เออน้ำก็มากตั้งหัวปีทั้งวัดแอดมินก็เดินทางปลอดภัยคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ถือๆเป๊ะๆๆๆอืม
ค่ะปู่
อืมบางสามโมงสี่โมงนี่นะ
ค่ะ
เออเจริญพรเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะอ่าครูจันทรนะคะศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าสี่ หกเก้า ปู่ขุนหารนะคะ ปู่เราไปอ่าปู่เราไปขออยู่ภูมิปู่ขุนหารนะคะ พี่น้องคะได้มาเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าเจ็ดหกกับหนึ่งสี่นะคะ พี่น้องคะปู่เรามาเก้าหกสาม สองเก้าหก หนึ่งเก้ากับหกห้านะคะ พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทาง เช้าวันที่หนึ่งมิถุนายนค่ะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับขอโทษค่ะพี่น้องคะอ่าก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ เช้านี้นะคะ พี่น้องคะจะได้ก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะต้องประหยัดสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะเอาอ่าเช้านี้นะคะ แนวทางของปูมีเพียงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อแอกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ